ต่อนะครับ อัฏฐะครั้งนั้น มนุสสาพวกมนุษย์สักระชมพูตีเพ ในชมพูทวีปทั้งสิ้น คุมพะคุมพาหุตวา นะครับนะเป อาบไปถึงจินตยิงสุนะครับ คุมพะคุมพาหุตวา จินตยิงสุ พากันนะครับพากันคิดเป็น พวก อิติ นะครับ ลืมมังคลานินะครับ พากัน นะครับพากันคิดมงคลเป็น พวก อิติว่า กิงนุโข อะไรหนอแลมังคลัง เป็นมงคล อารักขะเทวตาปิแม้พวกเทวดา ผู้รักษาเตสังมนุสสานัง ผู้รักษามนุษย์เหล่านั้นสุตวาฟังตังกถังถ้อยคำนั้นมนุสโตจากมนุษย์แล้ว ตถามังคลานิจินตยิงสุ ก็พากันคิดมงคลตถาอย่างนั้นเอวะเหมือนกัน เอเตนะ นะครับเอเตนะเอวะอุปาเยนะแปลขึ้นก่อนได้เลยนะครับโดยอุบายนั้นนั่นแหละ ปุมมะเทวตา พวกเทวดาประจำพื้นดิน มิตตามิตรนะครับหรือว่าผู้เป็นมิตรก็ได้นะครับ มิตร อารักขะเทวตานัง ของพวกเทวดาผู้รักษามนุษย์ มนุษสานังอารักขะเทวตานังมิตตา ผู้เป็นมิตรของเทวดาผู้รักษา มนุษย์ทั้งหลาย ต่อมาคาย อากาศนะครับ อากาศสัทธกะเทวตา เทวดาผู้สิงสถิต ใน อากาศ มิตา นะครับมิตรหรือว่าผู้เป็นมิตรเตสังนะ ก็โยกตัวประธานข้างหน้ามานะครับเตสัง ปุมมะเทวตานัง ของเทวดาประจำภาคพื้นดิน เหล่านั้น แล้วก็มาต่อนะครับ จาตุมมะมหาราชิกาเทวตา นะพวกเทวดา ชั้นจาตุมมหาราชิกาเตสังนะเตสังตัวนี้ก็อ้างข้างหน้าเนี่ยนะครับ อากสัตตกเทวตานาง มิตตา นะผู้เป็นมิตรของเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ในอากาศเหล่านั้น นะเป นะครับเปแก้ก็คือละ อากนิทะเทวตา เทวดา ถ้าใครอยากขึ้นนะครับตั้งแต่ จาตุมจนไปถึงสวรรค์6ชั้นแล้วก็พรหมด้วยนะครับ นะถ้าเปคำว่าเปเนี่ยนะครับ ก็แปลมาได้นะครับนะก็แปลมาได้ นะส่วนนะครับ นะใครอยากเปละนะไปเลยก็ได้นะครับนะไปเลยก็ได้ นะเปละอักกนิฏฐเทวตาเทวดาชั้น อักกนิฏฐภพ มิตานะครับมิตร สุทัสสีเทวตานังของเทวดาพวก สุทัสสี อิติ นะครับอิติตัวนี้เป็นอิติรวมความหรือว่าอิติสรูปะนะครับถ้าเราแปลออก นะเราจะแปล อิติตัวนี้ว่าสรุปความว่าถ้าเราแปลเข้าเราจะแปลว่า นะคือนะครับอิติรวมความว่า เทว พรหมาโน พวกเทวดาและพรหม สุตวาฟังกระถังถ้อยคำตังนั้น ตะโตตะโตมิตตะโต นะจากมิตรอัตโนของตนตะโตนั้นๆคุมพะคุมพาหุตวา แปลรวบเหมือนเดิมนะครับคุมพะคุมพาหุตวา มังคลานิจินตยิงโซ ก็พากันคิด มงคลเป็น พวกพวก มังคละจิตตาการคิดมงคล อุทปาทิได้ มีขึ้นแล้วได้ขึ้นแล้ว สัพพท ฐานีในที่ ทุกสถาน ยาวะ ทัสสะสหัสสะจักรวาเรสุ จนกระทั่งในหมื่นจักรวาล เอวังด้วยประการฉนี้ จะ ก็ สา มังคละจิตตาโยกสานะครับ การคิด มงคล อุปนาที่เกิดขึ้นสานั้น วินิจฉยาม ปัตตา ยังไม่ถึงการตัดสินใจ เอวะเด็ดขาดอิติว่า อิทางมังคลังนี้เป็นมงคล อัฏฐาสิได้ตั้งอยู่แล้วทวาทัสสวสานิ ตลอด12ปีตถาในการนั้นสัพเพเทวตามนุสสา เทวดาและมนุษย์ทั้งหมด ทัพเปตวาเว้น อริยสาวเก เว้นอริยสาวกทั้งหลายเสีย พินนาแตกกัน ติทา เป็นสามพวก นะคือนะครับวเสนะนี่แปลว่าคือได้นะครับวเสนะคือทิฏฐสุตตะมุตตะ คือทิฏฐมงคลหนึ่ง นะสุตตะสุตตะมงคลหนึ่งมุตตะมุตตะมงคลหนึ่ง เอโกปิ บุคโลบุคคล แม้คนหนึ่ง นัตถังคโต ซึ่ง ตกลงใจยถาพุจโตตามความเป็นจริงอิติว่า อิทางมังคลัง อิทางเอวะสิ่งนี้เท่านั้น มังคลังเป็นมงคล นาโหสิมิได้มีเลยนะครับหรือว่ามิได้มีแล้ว ต่อมา อัฏฐะต่อมา สุทธาวาสเทวา พวกเทวดาชั้นสุทธาวาส ยตวารู้จิตตังจิตมนุสสานังของพวกมนุษย์ วิจริตวาอาโรเจติ ก็เที่ยว นะครับก็เที่ยวไป มนุสสปถี ในถิ่นมนุษย์นะครับหรือว่าเที่ยวไปบอกใน ถิ่นมนุษย์อิติว่า ทวาทัสสนางวสานังอัจเยนะสัมมาสัมพุทโธมังคลัง กะ ทะยิสติ โดยล่วงไป12 ปี สัมมาสัมพุทโธพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กะทยิสติจักตัดมังคลังมงคล อัฏฐะครั้งนั้น ทวาทัสสะ ทวา ทัสสะวสะจเยนะ โดยล่วงไป12 ปีแล้ว ตาวติงสะ ตาวติงสาเทวตา พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์สมาคันตวา มาประชุมพร้อมกันแล้ว อุปสังกมิตวา เข้าไปเฝ้า สักกังเทวินทัง ท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทวดา วทันติ กราบทูล นะครับอิติว่ามาริสา ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ มังคละปัญหัง ปัญหาอันปารภมงคล สมุทิตา ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว เอเกเทวตา พวกหนึ่ง วทันตินะ ขั้นแรกเปิดตัวนี้นะครับอาหังสุนะก็เป็นของประโยค ตาวติงสาเทวตานะครับนะเปิดเข้ามาเลขนาย เลขนายก็ตั้งแต่มาริสาเนี่ยนะครับ เอเกเทวตา เทวดาพวกหนึ่งวัทันติ กล่าวอิติว่า รูปัง ทิฏฐัง รูปที่เห็นแล้วมังคลังเป็นมงคล นะครับส่วนประโยคถัดมา ก็เหมือนกันครับแค่ นะเขาไม่ นะเป็นประโยคเต็มให้เราแต่ว่าประโยคข้างหน้าประโยคเต็มนะครับแต่เราก็แปลให้เหมือนกันนะครับ เอเกเทวตาเทวดา พวกหนึ่งวัฏันติก็กล่าวอิติว่า สุตังสัทธชาตังเสียงที่ได้ฟังแล้วมังคลังเป็นมงคล เอเก พวกหนึ่งวัฏันติก็กล่าวอิติว่า อารมณังอารมมุตังที่ทราบแล้วมังคลังเป็นมงคล ตถา มังคละปัญหี ในปัญหาอันปารภถึงมงคลตถานั้น มยังจะ ทั้ง นะครับ ทั้งพวกเราหรือว่าทั้งข้าพระองค์ อันเยปิทั้งพวกอื่น อนัตถคตา ยังตกลงกันไม่ได้ คำว่าทั้งข้าพระองค์ก็หมายถึงนะครับ พวก ท้าวสักกะนะครับ สาธุ ขอประทานวโรกาส ตะวางขอพระองค์พยากโรหิ โปรดพยากรณ์ โน นะแก่พวกข้าพระองค์ยถาสภาวโต ตามความเป็นจริง เถิดนะครับลืมแปลวัตโนนะครับ สาธุขอ <coughs> สาธุขอประทานวโรกาส <coughs> ขอพระองค์ โปรดพยากรณ์ <coughs> สาธุขอประทานวโรกาสหนอนะครับ ตะวังขอพระองค์พยากโรหิ โปรดพยากรณ์ <coughs> โน แก่พวกข้าพระองค์ยถาสภาวโตตามความเป็นจริงสโกท้าวสกะปุจฉิตรัสถามอิติว่าอยังมังคลกถา เรื่องมงคลนี้ปัทมังทีแรกสมุทิตาตั้งขึ้นพร้อมแล้วกถาฐานีในที่ไหน เทวตาพวกเทวดาอาหังสุกราบทูลอิติว่ามนุสสโลเกในมนุสโลกสโกท้าวสักกะปุจฉิถามอิติว่า ภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าวสติประทับอยู่กถฐานีในที่ไหน เทวตาพวกเทวดาอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่า มนุสสโลเกใน มนุสโลกสโกท้าวสักกะ วัตวา ตัดแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้น เอทะมาเถิดมาริสาพวกท่านผู้นิรทุกข์ มะยัง <coughs> พวกเราปุจฉามะ จากทูลถาม ตั้งมังคลปัญหังปัญหาอันปารภมงคลนั่น ภควันตังกะพระผู้มีพระภาคเจ้าอิติดังนี้แล้ว อาณาเปตวา ทรงบัญชาเอกังเทวบุตรตัง เทพบุตรองค์หนึ่งอิติว่า ตวังท่าน ปุจฉาจงทูลถามภควันตัง พระผู้มีพระภาคเจ้าอิติดังนี้อาทายะ จึงพาเอาเทวคณัง หมู่เทวดาอาคัจฉิ มา เชตวนังสู่พระเชตวัน อาตาครั้งนั้นโสเทวบุตรโตเทวบุตร ตนนั้น อภิวาทิตวา ถวายบังคมพระควันตังพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเอกมันตังทัตวา ยืนณส่วนข้างหนึ่งปุจฉิถาม มังคละปัญหังปัญหาอันปารภมงคล พระควาพระผู้มีพระภาคเจ้าวิสัชเชนโต เมื่อวิสัชนาตังปัญหังปัญหานั้น ตัสสะเทวบุตรสะของเทวบุตรนั้น อภาสิได้ตรัสถามอิมังสุตัง พระสูตรนี้อิติดังนี้แล อายังอุปติกถา คาถาว่าด้วยเหตุเกิดขึ้น เอถะมังคลสุเตในมงคลนี้ นะครับ ในมงคลนี้อายัง เท่านี้ตาวะก่อน สุตตววัฏฐานังการกำหนดแห่งพระสูตร